อีปุกลุกมึงเป็นจิ้มจุ่มแน่นอน อันนี้ไม่ชัวร์อันนี้แค่เดานะครับเดา
สุภาพูดแบบนั้นก็ไม่ถูก
พูดถึงจิ้มจุ่มนะครับ
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย อย่ามือห่างตีนห่าง
อ้าว
ช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูบ้านหลังนี้
ไม่ได้ปั้นวัวปั้นควายหรอกเหรอ
อยู่กันไม่กี่คนเป็นผู้หญิงต้องขยัน ช่วยกันดูแลบ้านช่อง
เธอเป็นคนที่ช่วยชีวิตฉัน เพราะว่าเนื้อของเธอแซ่บ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตแล้วก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับวันนี้เราอยู่กับเพื่อนเก่าของเราแต่ก่อนนะครับ BlackMoon แม่ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้อยู่กับเรื่องที่ชื่อว่า จิ้มจุ่มเนื้อคน ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ ผมมีจิ้มจุ่มอยู่ในมือ <laughs> แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ ถ้าดูเรื่องจิ้มจุ่มเนื้อคนนะครับกับกินจิ้มจุ่มไปด้วยเนี่ย ปะ คืนเดือนมืด
รถเก๋งสีขาวกำลังแล่นมาบนท้องถนนฝ่าไอแดดปะทุในเวลาบ่ายแก่ๆสองชายหญิงกำลังนั่งสนทนากันอย่างมีความสุขทั้งคู่เรียนคณะเดียวกันและเพิ่งจะรับปริญญามาหมาดๆแต่ต้อมไม่ชอบความแออัดในกรุงเทพชายหนุ่มจึงชวนแฟนสาวอย่างปุ๊กลุกไปทำธุรกิจร้านอาหารในต่างจังหวัด
กลับบ้าน โอเคบอกเป็นรอบที่ร้านนะครับผมอาจจะพูดแทรกไม่ค่อยได้อาจจะต้องหยุดแบบนี้นะครับเพราะว่าช่องเทพๆเขาอ่ะเขาจะไม่มีช่องไฟให้ผมพูดแทรกเลยมันก็เลยต้องกดหยุดนะครับอย่าเพิ่งรำคาญนะโอเคต่อ
อีกไกลไหมคะต้อมปุ๊กก็อยากจะเจอหน้าคุณย่าคุณแล้วสิ
ไปเปิดร้านจิ้มจุ่ม
อ่าเดี๋ยวเลี้ยวโค้งแล้วก็เข้าซอยข้างหน้าอีกนิดนึงก็ถึงแล้วครับ ตรงทางเข้าจะมีบ้านโบราณอยู่ ส่วนด้านหลังจะเป็นบ้านหลังใหม่ ผมเพิ่งสร้างให้ท่านเองครับ
บ้านโบราณงั้นหรือ
ตระกูลคุณน่ะมีบ้านโบราณด้วยเหรอคะต้อม ปุ๊กไม่รู้เลยอะ
อ่าเริ่มได้กินทะแม่งทะแม่งละ
ครับ ครอบครัวผมน่ะเป็นตระกูลผู้ดีเก่า บ้านหลังนั้นจึงตกทอดมาสู่ย่าของผม พอคุณพ่อกับคุณแม่ของผมเสีย คุณอาสุภาท่านก็เป็นหมอ ลูกเต้าก็ไม่มี เธอก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาบ้านเก่าๆแบบนั้นไปทำอะไรดี คุณย่าท่านก็เลยยกให้ผม ก็บ้านหลังนั้นนั่นแหละ ที่ผมจะเอามารีโนเวทใหม่ทำร้านจิ้มจุ่ม
อ่าโอเคไปเปิดร้านจิ้มจุ่ม
แปลกใหม่ดีคุณว่าไหมครับ
ก็ดี
มันมีเขาแล้ว มีอาเป็นหมอ โอเค โอเคเริ่มมีเขา
นะ ปุ๊กชอบไอเดียของคุณน่ะแต่เอ๊ะคุณย่าของคุณเป็นผู้ดีเก่าแล้วแบบเนี้ยท่านจะดุไหมล่ะ
อ๋อไม่เหลือ
ไม่หรอกครับปุ๊ก คุณย่าโสภิตเนี่ยท่านใจดี คุณย่าท่านต้องชอบปุ๊กมากแน่
ดูสิ
ค่ะต้อม เอ๊ะ ใช่บ้านหลังนั้นหรือเปล่าคะ
ว่าแล้วปุกลุกก็เหลือไปเห็นบ้านเก่าซอมซอและบ้านหลังนั้นเองก็คือบ้านที่ต้อมจะต้องเอามารีโนเวทให้เป็นร้านจิ้มจุ่มในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
อ่าโอเคผมเริ่มเดาได้แล้วล่ะ
สวัสดีครับคุณย่า สวัสดีครับคุณอา
ต้อมพาปุกลุกมากราบคุณย่าโสภิตที่นั่งอยู่บนตั่งไม้สลักลายตามแบบฉบับเครื่องเรือนเก่าแก่ส่วนคุณอาสุภาก็ยืนอยู่ข้างๆคุณย่าไม่ไกลกันนัก ปุกลุกลอบมองแววตาของคุณย่าโสภิตเธอก็รู้ได้ในทันทีว่าหญิงผู้นี้ไม่ชอบหน้าเธอเท่าใดนัก
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้มีช่องไฟก่อน
นี่น่ะเหรอแม่ปุ๊กลุก แฟนของหลาน
ครับคุณย่า ผมว่าผมจะพาเธอมาอยู่ที่นี่ด้วยกันเลยน่ะ ห้องของผมยังอยู่ดีใช่ไหมครับ
อีปุกลุกมึงเป็นจิ้มจุ่มแน่นอน อันนี้ไม่ชัวร์อันนี้แค่เดานะครับเดา
อยู่ดีจ้ะ อาจ้างแม่บ้านให้เข้าไปปัดกวาดเช็ดถูไว้ให้แล้ว
ขอบคุณครับคุณอา ว่าแต่วันนี้คุณอาไม่ได้อยู่โรงพยาบาลหรอกเหรอครับ
อีกสักพัก อาก็ต้องไปเข้าเวรแล้วล่ะจ้ะ นี่อาก็แวะมาดูคุณย่าท่านเสียหน่อย นี่แหละนะ เป็นหมอก็ไม่ค่อยจะมีเวลาส่วนตัวสักเท่าไหร่ แม่ปุกลุกตามสบายนะ ไม่ต้องเกรงใจ
อ่ะ
แม่สุภาพูดแบบนั้นก็ไม่ถูก
พูดพูดถึงจิ้มจุ่มนะครับ
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย อย่ามือห่างตีนห่าง
อ่ะ
ช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูบ้านหลังนี้อยู่กันไม่กี่คนเป็นผู้หญิงต้องขยัน
ไม่ได้ปั้นวัวปั้นควายหรอกเหรอ
ช่วยกันดูแลบ้านช่องเข้าใจไหม
อื้อหือ
ค่ะ คุณย่า
ตกเย็นปุกลุกและตอมก็ได้เข้ามาพักผ่อนอยู่ในห้องปุกลุกเก็บความอัดอั้นตันใจมาตั้งแต่กลางวันก่อนที่หญิงสาวจะพูดมันออกมา
ต้อมคะปุ๊กว่าคุณย่าน่ะท่านดูดุๆยังไงก็ไม่รู้อะเหมือนกับว่าท่านจะไม่ชอบหน้าปุ๊กยังไงก็ไม่รู้สิ
อืม เออ ตัดสินใจได้ดี
ไม่เอานะอย่าคิดมากสิครับ คุณย่าท่านเองก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วด้วย ตอนผมเด็กๆผมก็โดนดุประจำเหมือนกันนั่นแหละ แต่ความจริงแล้วท่านใจดีมากเลยนะ นี่ เมื่อตอนกลางวันน่ะท่านก็เรียกผมไปคุยเรื่องการปรับปรุงบ้านเก่าให้เป็นร้านจิ้มจุ่มด้วยละแต่ว่าเขาให้อย่าดัดแปลงมากจนไม่เหลือเค้าเดิม
ค่ะ ปุ๊กจะเอาอกเอาใจท่านให้มาก
โอเค
ว่าแต่ร้านจิ้มจุ่มต้อมอ่ะจะเริ่มทำเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ ผมว่าจะจ้างช่างมาดูโครงสร้าง อีกสองสามเดือนคงเสร็จแล้ว ส่วนเรื่องคุณย่าน่ะ อย่าคิดมากเลยนะปุ๊ก เชื่อผมเถอะ
ค่ะ
ย่าไม่ถูกกับปุกลุกนะครับแล้วมีอาเป็นพยาบาล อีปุกลุกนี่น่าจะเป็น จิ้มจุ่มเนื้อคนแน่ๆนะครับเออเออ ซึ่งตะกี้ผมเพิ่งกินไป
และแล้ววันที่บ้านเก่าของคุณย่าถูกรีโนเวทจนกลายเป็นร้านจิ้มจุ่มก็มาถึงวันนี้คือวันที่ต้อมและปุกลุกดีใจมากที่สุดเพราะสิ่งที่ทั้งคู่ตั้งใจลงมือทำได้สำเร็จลงแล้ว วันแรกของการเปิดร้านถือว่าลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีเพราะมีลูกค้ามากหน้าหลายตาเข้ามากินจิ้มจุ่มในร้านของต้อมจนเขาและปุกลุกเสิร์ฟอาหารแทบไม่ทัน
เอา อ๋อ ลูกค้าสายเดี่ยวซะด้วย โอเค
แต่แล้วต้อมก็พบกับลูกค้าสาวท่านหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขาตั้งแต่สมัยมัธยม
เอา
อ้าวซอแก้วเองเหรอไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะไม่คิดเลยว่าเราจะได้เจอกันอีกนะตอนนี้สวยขึ้นมากเลยฮะ
ซอ ซอแก้ว
จริงเหรอ แหม ต้อมก็ชมแก้วเกินไป
อ๋อแก้วอ่ะเรียกว่าแก้วแล้วกัน
เดี๋ยวสาวๆของต้อมอ่ะก็ได้เอาหัวแก้วอ่ะจุ่มหม้อจิ้มจุ่มกันพอดี
อ่ะเอา โอเคมีมูลอีกแล้ว
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแก้วแต่ว่าตอนนี้ต้อมน่ะไม่มีสาวที่ไหนทั้งนั้นนั่นแหละต้อมมีแฟนแล้วนะแฟนต้อมเองก็เข้ามาช่วยทำธุรกิจร้านจิ้มจุ่มนี่แหละ
อ้าว มีแฟนแล้วเหรอเนี่ย ดีใจด้วยนะต้อม
อื
สงสัยแก้วจะขึ้นคานแล้วล่ะ
ม
ทุกวันเนี้ยก็ช่วยแม่ขายหมูปิ้งไปวันๆ
หืม แล้วร้านแก้วอยู่ไหนอ่ะไว้จะไปอุดหนุนบ้าง
อืม
อยู่ไม่ไกลเลย ก็ข้างร้านต้อมนี่แหละ พอดีแม่มาเช้า ที่ตรงเนี้ยเลยเห็นว่าเป็นทำเลดี
ผมรู้สึกเองหรือเปล่า ว่านมมันไม่เท่ากัน
ร้านแก้วเปิดตอนเช้า ต้อมคงไม่ทันได้เห็น
อือหือมีเสียงอ่ะ
หน่อยอีนี่มันให้ท่าผัวฉันตอแหลจริงๆ เห็นเจ้าของร้านหล่อคนหน่อยก็ชวนคุยจนติดพัน มันน่าเอาหัวยัดหม้อจิ้มจุ่มซะจริงๆเลย
อ้าวโอเค
ปุกลุกที่แอบดูต้อมคุยกับสอแก้วอยู่ห่างๆถึงกับไม่พอใจหญิงสาวรู้สึกหมั่นไส้สอแก้วยังบอกไม่ถูก หลังจาก
การเดารอบสองนะครับ อีซอแก้วนี่แหละ น่าจะลงหม้อจิ้มจุ่ม
ปิดร้านเสร็จปุกลุกก็หาเรื่องต้อมทันทีที่เข้าบ้านหญิงสาวทะเลาะกับชายหนุ่มกลางบ้านโดยไม่กลัวว่าจะมีใครมาได้ยิน
เอออันนี้ไม่แน่ไม่แน่ผมแค่เดาผมไม่รู้ อือหือ
ต้อมคะปุ๊กขอคุยด้วยหน่อย
มีอะไรเหรอครับ
น่าจะโดนจับทำจิ้มจุ่มซะละ
นางผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใครปุ๊กเห็นต้อมคุยกับมันอยู่นานสองนาน หัวเราะต่อกระซิกราวกับคู่รักอย่างนั้นแหละ
อืม
<laughs> ปุ๊กนี่มันจะไปกันใหญ่แล้วนะนั่นซอแก้วเพื่อนผมตั้งแต่สมัยมัธยมนี่เธอก็เปิดร้านหมูปิ้งอยู่เหมือนกันน่ะข้างๆร้านเรานี่เอง
อืม
แต่ปุ๊กไม่ชอบนางนี่
อ่าฮะ
ต้อมต้องเลิกยุ่งกับมันนะคะนะต้อมทำเพื่อปุ๊กได้ไหม
โอเคซอแก้วคือเป้าหมายต่อไปละ
ฉันว่าคนที่ตาต้อมควรเลิกยุ่งนะน่าจะเป็นเธอมากกว่านะ
อ้าว
แม่ปุกลุก
เอาคุณย่า
ในขณะที่ทั้งคู่กำลังมีปากเสียงอยู่นั่นเอง
อ้าว
จู่ๆคุณย่าโสภิตก็เข้ามาร่วมบทสนทนาพลางมองหลานสะใภ้อย่างไม่ชอบหน้า
คุณย่า
แม่ซอแก้วก็เป็นเพื่อนกับตาต้อมมาตั้งแต่เด็ก
เอาเริ่มซีเรียสแล้วเว้ย
หล่อนน่ะมาทีหลังถ้ามาเป็นแมวห่วงก้างเขาเป็นเพื่อนกัน หล่อนก็คิดอัปมงคลไปถึงขั้นนั้นแล้ว ฉันอยากรู้จริงๆว่าวันๆในหัวหล่อนคิดแต่เรื่องบัตรสีบัตรเถลิงอยู่หรือยังไง เปลี่ยนใจทันนะตาต้อม
มัน มันไม่ไม่ใช่หรอกคุณย่า
ย่าดูแววตามันก็รู้แล้วว่าแม่นี่นะ มันก็แค่ผู้หญิงหัวสูงย่าว่ามันน่าจะเกาะแกกิน
อืม
เอ่อคุณย่าครับ ปุ๊กก็คงจะหวงผมไปตามประสาคนรักแหละครับ ปุ๊ก ผมกับซอแก้วน่ะไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะ เชื่อผมเถอะ
หีอีแก่โสภิตแสงนะถ้ามึงแก่ไม่อยู่ส่วนแก่สารแหน่ยุ่งเรื่องผัวผัวเมียเมีย
อืม อันนี้ผมไม่รู้นะว่าทุกคนเป็นกันหรือเปล่าโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมาถ้าผมมีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้ก็หึงอ่ะ เป็นหรือเปล่าอืมอ่าใครเป็นใครเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์
สักวันเหอะกูจะตบปากมึง
อ้าว
ปากก็ตอบว่าเข้าใจตอมแต่ในหัวของหญิงสาวกลับสบถด่าผู้เป็นย่าของสามีด้วยความชังเกลียด
เอาอ่าโอเค เป้าหมายอันดับสามนะครับ คุณย่าเงินหรือเดี๋ยว เนื้อคุณย่ามันจะอร่อยเปล่าวะ โอ้โอ้โอ้ไม่
เช้าวันเสาร์วันนี้เป็นวันหยุดของร้านตอมจึงออกไปซื้อวัตถุดิบเพื่อนำมาขายในวันจันทร์ที่กำลังจะมาถึงส่วนปุกลุกอ้างว่าป่วยจึงขอนอนพักอยู่บ้าน เพราะหญิงสาวมีแผนการขโมยของมีค่าในห้องเก็บสมบัติของคุณย่าโสภิตหญิงสาวแอบเข้ามาในห้องเก็บสมบัติจนเจอเข้ากับกุญแจไขกำปั้นแบบโบราณ
สันดานกำเริบซะงั้น
ได้ยินมาว่าอีแก่นี่มันมีสมบัติเก่าอยู่มากดีละมันอยากรู้ทันกูดีนักกูจะขโมยมันวันละนิดนี่แหละ
กูว่าแล้วว่ามึงตั้งใจมาเกาะร้านกูกินอีชั่วอีหัวขโมยคอยดูเถอะถ้าตาต้อมกลับมาเมื่อไหร่ตาต้อมจะต้องเฉดหัวมึงออกจากบ้านหลังนี้
อ่ะ โอเค
คุณย่าอย่านะคะคุณย่า อีแก่นี่เมื่อมึงปากโป้งเรื่องของกูมึงก็อยู่ร่วมโลกกับกูไม่ได้แล้ว
ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าคำหยาบมันเยอะมากเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นซึ่งอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องปกตินะครับของการทำทำรายการแบบนี้แต่ ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าวะหรือว่ามันเยอะขึ้นจริงๆ
ว่าแล้วปุกลุกก็รีบวิ่งตามคุณย่าโสภิตออกไปจากห้องเก็บสมบัติทันที
อ
และในขณะที่คุณย่ากำลังจะเดินลงบันไดอยู่นั้นเองปุกลุกที่วิ่งตามมาทันจึงใช้เท้าถีบร่างของหญิงชราจนกลิ้งหลุนๆลงไปนอนหมดสติอยู่ที่ตีนบันได
ื ม คุณย่าเป็นจิ้มจุ่มซะแล้ว ไม่ใช่
<laughs> อีแก่เอ้ยไม่คิดเลยว่าตกบันไดแค่ไม่กี่ขั้นก็ถึงกับคอพับคออ่อน ดีตายซะได้ก็ดี
ตายแน่ อ่าเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ นอกเรื่องนิดหน่อยนะครับคนแก่นะถ้าล้มแล้ว สะโพกหักเนี่ยอันนี้คืออะไรที่ร้ายแรงมากนะครับคืออาจจะมีการเป็นอัมพาตหรือว่า ต้องนอนติดเตียงอ่ะแล้วมีโอกาสตุยสูงมากอ่ะ
หลังจากนั้นปุกลุกจึงแซงโทรไปบอกตอมว่าหญิงชราพลัดตกบันไดต้อมจึงรีบนำตัวคุณย่าส่งโรงพยาบาลหญิงชรานอนหมดสติอยู่บนเตียงคนไข้ส่วนต้อมกับปุกลุกกำลังฟังผลวินิจฉัยจากคุณหมอสุภา
อืม แล้วก็มาหาอา
คุณย่าเป็นไงบ้างครับคุณอา
คุณย่าท่านตกบันไดจนสมองกระทบกระเทือนอย่างหนักส่งผลกระทบไปถึงสมองอาจจะทำให้มีอาการหลงลืมชั่วคราว
ทำไมไม่สะโพกแตก
รวมถึงเป็นอัมพาตด้วยจากตาต้อมอาเสียใจจริงๆ
โหคุณย่า
เนาะสมองกระทบกระเทือน
มุกไม่น่าคลาดสายตาจากคุณย่าเลย
อีนี่ก็ตอแหลได้ใจ
ไม่อย่างนั้นคุณย่าก็คงไม่เป็นอย่างนี้
โอ้ my โอเคมึงมึงมึงตอแหลมาก
<laughs>
ปุกลุกแซงร้องไห้ให้ทุกคนตายใจก่อนที่หล่อนจะแอบแสยยิ้มทีเผลอ
นิสัย สรุปใครจะเป็นเนื้อจิ้มจุ่ม
เมื่ออาการดีขึ้นคุณย่าจึงกลับมาอยู่ที่บ้านแต่หญิงชราต้องนั่งวีลแชร์เพราะเดินไม่ได้วันนี้ไม่มีคนดูแลคุณย่าปุกลุกจึงอาสาเป็นคนดูแลหญิงชราชั่วคราวจนกว่าพยาบาลพิเศษที่ต้อมจ้างไว้จะมา
มันแปลกๆแล้ว
เป็นยังไงล่ะอีแก่ มึงเห็นหรือยังว่าคนชอบเสือกน่ะจุดจบมันเป็นยังไง <laughs> ทุกอย่างมันช่างประจวบเหมาะซะเหลือเกิน ฉันไม่เก็บแกเอาไว้จนความทรงจำแกกลับมาแน่
อืม
ฉันจะแอบเอายาพิษใส่ลงไปในอาหารที่แกกินทุกวันจนแกตาย และสมบัติทุกอย่างของแกก็ต้องตกมาเป็นของฉันกับต้อม
ความคิดมึงโบราณมาก ถ้าอยากฆ่าเอาฆ่าไปเลยสิอ่ะ
แกแน่ใจเหรอว่าจะมีวันนั้นอีปุ๊กลุก
ทันใดนั้นเองหญิงสาวก็รู้สึกได้ถึงของมีคมที่แทงเข้ามาที่หน้าท้องของตัวเองหญิงสาวก็อักเลือดออกมา ก่อนจะพบว่าคุณย่าโสภิตเอามีดที่ซ่อนไว้ขึ้นมาแทงไปที่ร่างของเธอ
อันนี้ไม่ใช่แค่มีดแล้ว
นนี่แก แกไม่ได้ความจำเสื่อมเหรอ
ใช่อีโง่
อืม
<laughs> ออกมาได้แล้วแม่สุภา
เอา
เมื่อร่างของปุกลุกล้มลงไปนอนกองอยู่กับพื้นหญิงชราจึงลุกขึ้นจากวีลแชร์เธอไม่ได้เป็นอัมพาตอย่างที่โกหกทุกคน หญิงชราแสยะยิ้มก่อนจะหันไปเรียกหมอสุภาออกมาจากที่ซุกซ่อนที่แท้เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแผนการของเธอกับหมอสุภานั่นเอง
แผนของเราได้ผลจริงๆค่ะคุณแม่ อีนี่มันโง่
เยี่ยม
มันถึงได้ตกเป็นเหยื่อของเรา
อืม
รีบจัดการศพของมันเถอะ
มัน
ก่อนที่ตาต้อมจะมาเห็นคน
มันไม่ได้โง่หรอก ผมเองยังไม่รู้เลย <laughs> ว่าแผนมันจะซ้อนแผนขนาดนี้
อย่างมันตายไปก็เน่าเปล่า แม่ว่าเราเอาเนื้อของมันมาทำจิ้มจุ่มดีกว่า
Oh my
นี่อย่านะ อย่าทำฉันต้อมช่วยปุ๊กด้วย
สรุป
หญิงชราหัวเราะเยือกเย็นพร้อมกับแววตาที่บ่งบอกถึงความจิตในตัวเอง
สรุปคือผม
หมอสุภาและคุณย่าโสภิตช่วยกันลากร่างของปุ๊กลุกเข้ามาในห้องน้ำก่อนที่หญิงสาวจะค่อยๆใช้มีดแล่เนื้อของปุ๊กลุกอย่างใจเย็น
เดาถูกตั้งแต่แรกแล้ว แต่อันที่สองอันที่สามคือมั่ว โอ้โอ้
เลือดแดงฉานจึงเจิ่งนองราวกับฉากในหนังฆาตกรรม
อียา
ใครที่มันทำกับแม่ฉัน หรือคนในครอบครัวของฉัน จุดจบของมันก็ต้องเป็นแบบนี้ แกมันมักใหญ่ไฟสูงเกินไป ฉันจะส่งเนื้อของแก ไปทำจิ้มจุ่มในร้านของตาต้อม
ไม่กล้ากินแล้วอ่ะ ผมไม่กล้ากินแล้วอ่ะ โอ้ my
อาสงสัยว่าแม่ปุกลุกคือคนที่ทำคุณย่าตกบันได อาเลยเอากล้องไปติดไว้ในห้องของคุณย่า แล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็น ตาต้อม
อืม
อย่าไปตามงอนง้อเธอกลับมาอีกเลยนะ เชื่ออา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เมื่อจัดกา
เหตุการณ์มันแปลกๆนะสงสัยสงสัยว่า ทำให้คุณยายตกบันไดเลยเอากล้องไปติดไว้ เดี๋ยว ลำดับเหตุการณ์มันแปลกๆนะเนี่ย
รกับชิ้นส่วนของปุ๊กลุกเสร็จแล้วเย็นวันนั้นหมอสุภาจึงทำตามแผนการโดยการเอาคลิปและเสียงจากกล้องวงจรปิดที่เธอแอบติดไว้ในห้องของคุณย่าช่วงเวลาที่ปุ๊กลุกเข้ามาทำร้ายหญิงชราให้ต้อมดู
อืมอืม
ต้อมจึงโกรธปุ๊กลุกเป็นอย่างมากหมอสุภาจึงอ้างว่าปุ๊กลุกกลัวความผิดเรื่องคลิปที่เธอขู่ว่าจะแจ้งตำรวจหญิงสาวเลยเก็บข้าวของหนีออกจากบ้านไป
ก็เลยหนีไป อ่าฮะ
เมื่อรู้เช่นนั้นต้อมจึงเกลียดปุ๊กลุกที่ทำกับย่าของเขาถึงขนาดนี้ต้อมจึงไม่ติดตามหาตัวเพื่อพูดคุยอะไรกับปุ๊กลุกอีก
อืม
ไปซะได้ก็ดี นี่ผมเอาฆาตกรมันอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะทำแบบนี้กับย่าของผม ชาตินี้เราอย่าเจอกันอีกเลย
โอเค แล้วยังไงต่อ คือเอาเนื้อ ไปขายเป็นจิ้มจุ่ม
เมื่อเนื้อของปุ๊กลุกถูกนำมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าในร้านลูกค้าทุกคนก็ต่างพูดกันปากต่อปากว่าเนื้อในร้านของต้อมมีรสชาติดีกว่าเนื้อจิ้มจุ่มร้านไหนๆนั่นจึงทำให้ร้านของต้อมขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนลูกค้าในเมืองลงทุนเดินทางมาชิม้จิ้มจุ่มในร้านของต้อมด้วยตัวเอง
โอ้ my โอ้ ไม่กล้ากินแล ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะขายดีขนาดนี้
เออ
ตั้งแต่ปุ๊กออกไปจากบ้านหลังนี้
เออเนื้อคนนี่หว่า
ชีวิตเราก็มีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ส่วนคุณย่าเองก็หายจะเป็นปกติแล้วด้วย ปุ๊กเธอคือคนที่ฉุดรั้งชีวิตของฉัน
อือหือ เออ โอ้ my เธอเป็นคนที่ช่วยชีวิตฉัน เพราะว่าเนื้อของเธอแซ่บ
หลังจากข่าวลือถึงความอร่อยของจิ้มจุ่มถูกแพร่สะพัดไปทั่วสอแก้วจึงตั้งใจจะมาอุดหนุนจิ้มจุ่มของต้อมอีกครั้งแต่นั้นก็ทำให้หญิงสาวต้องผิดหวัง
เออ เออ อ่าฮะ สอสอแก้วอะ
โอ้แย่จังแก้ว พอดีว่าเนื้อที่คุณอาเอามาครั้งที่แล้วหมดพอดีนะสิก็คงต้องรอเนื้อชุดใหม่อย่างเดียว
อดแดกซะงั้น
วันนี้แก้วกินเนื้อหมูไปก่อนได้ไหม
เออ
ไม่เป็นไรหรอกต้อม แก้วกินเนื้ออะไรก็ได้ ที่แก้วมาวันเนี้ยก็อยากจะชวนต้อมคุย ได้ข่าวว่าเลิกกับแฟน
อ่า
แก้วเลยอยากจะมาให้กำลังใจน่ะ
love love กันชัวร์แบบนี้
ขอบใจมากเลยนะแก้ว นั่งก่อนสิ เดี๋ยวต้อมเรียกพนักงานมาเสิร์ฟอาหารให้
อือหือ
ในระหว่างที่สอแก้วกำลังนั่งรออาหารต้อมจึงนั่งคุยกับหญิงสาวไปพลางๆสอแก้วกลายเป็นยาใจชั้นดีที่เข้ามาฟื้นฟูสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ชายหนุ่มจึงมีความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนเก่าอย่างเธอ
เออ เรียบร้อย
หลังจากนั้นทั้งคู่จึงค่อยๆสานสัมพันธ์จนกลายเป็นคนรักโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าปุกลุกไม่เคยห่างเขาไปไหนไกล
เออคืออยู่ในหม้อจิ้มจุ่มอ่ะ
ชิ้นส่วนของเธอถูกหมอสุภาฝังไว้ที่หลังบ้านของเขาเอง
อ่ะ อ๋อ นึกว่าบอกว่าอยู่ในหม้อจิ้มจุ่ม เออ เอ้ยอย่าบอกว่าจบแบบนี้นะ เอาจริงดิ เอาจริงดิเดี๋ยว จบจริงด้วย โอเค ถ้าหากใครชอบนะครับก็อย่าลืม Channel BlackMoon นะครับลิงก์ผมจะแปะไว้ข้างล่าง งานภาคดีขึ้นแบบว่า แต่เดิมอ่ะดีอยู่แล้วนะแต่งวดนี้มาแบบดีแบบ แบบเหมือนภาคอนิเมะได้อ่ะ โคตรสุดยอดนะครับอ่ะอย่างที่บอก ข้างล่างลิงก์ โอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากขอบคุณทาง BlackMoon ด้วยนะครับที่ทำคลิปสนุกสนุกออกมาให้เราได้ดูกัน ไอ้ผมก็เดาไปแปดตลบเนี่ย ว่าสุดท้ายใครมันจะเป็นจิ้มจุ่ม แต่ก็นั่นแหละ เข็มขัดสั้นแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้